ครับสวัสดีครับชาวพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางคูวัดทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้มาอยู่ตรงหน้าเขื่อนของหมู่4นะครับ ที่เราจะมีการ ดูดน้ำกันทุกวันนะครับ วันนี้ที่เราจะดูดแค่ตัวเดียวครับว่าเราได้มีการพักเครื่องบ้างนะครับ พักเครื่องเพราะว่าถ้าเราดูด2ตัว เรากลัวว่าถ้าเครื่องเสียหายแล้วเราจะไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเลย วันนี้ผมก็ได้ทำงานเต็มที่ จากการที่น้ำเริ่มมาตั้งแต่เดือนกันยา เราก็มีการบริหารจัดการในการเอาเครื่องสูบมาตั้งตั้งแต่หมู่ 9 หมู่ 4 แล้วก็หมู่ 5 เพื่อจะดูดน้ำจากข้างในในเขื่อนออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ เราก็ได้ดูสถานการณ์น้ำทุกวันนะครับ ทุกวันว่าน้ำขึ้นระดับไหน ยังไงถ้าน้ำขึ้นนี้เราก็จะเสริมคันขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ด้วยน้ำมวลน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาได้ปล่อยออกมา ก็ต้องเฝ้าระวังกันตลอดเวลานะครับ อย่างของเรา มี พื้นที่ที่อยู่ชายแม่น้ำก็คือมีหมู่ 9 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 เราก็ทำการกั้นอยู่ทุกวัน นะครับ จะดูแลชาวตำบลบางวัดที่อยู่นอกเขื่อนหรือริมแม่น้ำ อย่างปลอดภัยเราจะมีการ สำรวจทุกวันออกดูหน้างานทุกวันนะครับ มีเจ้าหน้าที่รวมทั้งผมซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีต้องรับผิดชอบ ในครั้งนี้ก็ขอให้ชาวบ้าน ที่อยู่ในพื้นที่บางวัดไม่ต้องกระโดดตกใจนะครับ คิดว่าผมเอาอยู่ครับ ถ้ามีเหตุการณ์อะไร ผมจะแจ้งให้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอขอบคุณมากครับ